ได้กลม
อ๋อ
มึงจะลองดูปะล่ะ
ก็ก็ก็ได้แต่ถ้าเกิดต่อกรแล้วเนี่ยต้องซ้อมดาบหน่อยเดี๋ยวพ่อมาเห็นเนี่ยมึงโดนอีกนะเนี่ย
อ่ะได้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 
มึงโดนคนเดียวไม่กูโดนด้วยนะ
ได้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 
มามามา
นู่นแหละคนดูลิเก
สวัสดีครับ
ไอ้กลมไอ้ห่ากูขึ้นก่อนแล้ว
ฮะ ขึ้นก่อนแล้วเหรอ
เออ
อันนี้ก่อนเหรอเนี่ย
ก่อน
โอ้ไม่รู้ตัว
นู่นแหละคนดูลิเก
มีแต่คนแก่ๆ เฮ้ยเอาใหม่
นู่นเนี่ยสาวแท้ๆ
เนี่ยคนเนี้ยผัวทิ้ง
แล้วมึงมึงชี้เยอะ
อ้าวก็ชี้นิ้วเนี่ยเดี๋ยวไม่โดนเขายิงเข้ากูเลยชี้ห้าหกนิ้วเลย
ห้านิ้ว
นี่อีกนิ้วหนึ่ง
นู่นนะผู้หญิง
เดินมาหยังหยัง
นี่นะคนนั่ง
นู่นคนนอน
นั่นนะเด็กมันอ้อน
ก็นั่นน่ะเด็กมันจะอ้วน
กันนั่นนะเด็กมันกวน
ก็เพราะว่าเด็กมันจะกิน
ได้ได้ นู่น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 ที่ต้นตาล
เอ้านี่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 ส้นตีน
มึงเล่นกูอย่างนี้เลยไงเนี่ย
เอ้าขึ้นตอลงตอขึ้นขอลงขอไง
มามามา
น่าซ้อมดาบได้แล้วมึงอ่ะ
แต่ว่ามึงเบาไม้เบามือกูนะไอ้กลม
เออ
กูไม่ชอบนะฟันทงฟันแทงเนี่ย
เออ
หยิบมีดมาให้กูด้วย เดี๋ยวพ่อมาก็หักฟ้องพ่ออีกนะว่ากูไม่ซ้อมดาบซ้อมเอง
ตอนนี้ว่างๆไอ้กงไอ้กุ้งก็หัดซ้อม
เอาไหน
ทางด้านเพลงดาบ
เอาไหนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไอ้สองคนหารู้ไม่ว่านะครับคุณพลนินชกุซึ่งเป็นพ่อไอ้กุ้งไอ้กงคือหลาน
โอ้ยกุ๊กโอ้ย
เอาแล้วครับโอ้โห
แม่กันละ อะไร
นินชกุชอบใจครับเห็นกุ้งลูกชายทำให้โกรธหลานได้
ออกมาลูก ให้เต็มที่ลูกนะ
เฮ้ย
มึงนี่เก่งไปพ่อ เอาลูก โถไม่มือหน่อยแม่เป็นไงเอ้ยสู้เขาสู้เขาลูกสู้เขา ไอ้น้องมึงกระจอก ลูกพ่อลูกพ่อพอเชียร์ตรงนี้ลูก
เอาครับ
เอาลูกไอ้ลูก
ทำเขาได้นิดหน่อยโอ้โห
ไอ้ ไอ้ลูก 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 ไอ้ลูกไอ้ลูกลูกพ่อ
โอ้
โอ้ยไอ้ลูก สงสัยสงสัยจะไม่ฟื้นอย่างนี้ต้องใช้ตัวช่วย
ฟื้นเลยอ่ะ
ไงลูก
ยาดีมาก
ผมขึ้นตาเลย นี่พ่อถามจริงหัวแกไปซุกมาเน่าที่ไหนมาเนี่ย
พอหมักไว้หลายวันแล้วลูก
แม่ไปไหนมาเนี่ยพ่อ
อ้าวว่าไงไอ้กลองอ่าว่าไงไอ้กู
กูลงนะ
ร้านแปลกๆนะแกเนี่ย
นี่
นี่นี่หลานหลานหลาน
ลูก
นี่ใครอ่ะ
พ่อมีข่าวดีมาบอกลูก
ข่าวดีอะไร
พระองค์ท่านสุริวงศ์มีรับสั่งให้พ่อออกตามหาคนดีมีฝีมือ
อ่ะ อ่ะ
ให้ทำการประลองฝีมือหากใครมีชัยชนะลูกนะจะได้ตำแหน่งยอดขุนพลและองค์หญิงจันทาลัยเป็นคู่แต่งงาน
แกคิดได้ไงเนี่ย
ไม่อะ
แกจะบ้าปะเนี่ยพ่อฮะ
เพราะอะไร
ไอ้หนูอยู่วัดหนูเนี่ยยังสู้ไอ้กบไม่ได้แล้วเข้าไปในเมืองหลวงเนี่ยแล้วไอ้หนูเนี่ยจะไปสู้ใครได้ในเมืองมีแต่คนเก่งๆพ่อ
จะไปกลัวใครเขาล่ะลูกนี่สู้กับพ่อเดี๋ยวพ่อเป็นตัวยืนนะพ่อแก้แพ้มึงก็ตำแหน่งขุนพลไปส่วนตรงหญิงจันทาลัยพ่อก็มาของตัวเองไงแล้ว
คืออะไร
เข้าใจยัง
พูดจริงไหมเนี่ย
เตรียมเลย
อ๋อว่าไงอยากมีเมีย
เอ้า
แกเปลี่ยนลุคแล้วนะ
รอกูไหมล่ะ ไปลูกไปไปไปแล้ว
แอะ ไปไหน
อะไร
ไปไหนกัน
พ่อลูกก็คุยกันไม่ถูกแล้วปะปัง
แล้วแกไปไหน
คุยกับพ่อกูเว้ย
ไปไหนกัน
ไปในเมืองเว้ย
อ่า
ไปในเมืองเหรอเออ
ใช่
ฝากซื้อเซเว่นมามั่งดิ
ไปไหมเนี่ย
โอ้ยไปด้วย
ไปด้วยอะไร
อยากเข้าเมืองไปเปล่าเข้าเมืองเปล่า ไปเนี่ยอยากไปกันสองคนเลย
มึงไปไม่ได้หรอกไอ้จอม
ทำไมอ่ะ
ก็มึงเก่งกว่าลูกกูไปได้ไงล่ะ
แกไปไหนนะ
กูจะพาลูกกูไปประลองฝีมือเว้ย
อ้าว
ถ้าหากมีชัยชนะจะได้องค์หญิงจันทาลัยเป็นคู่แต่งงานเพราะไอ้ยอดขุนพลเว้ย
จริงไงนะ
เจ้าเลยไปแล้วลูกไป
โอ้งั้น ยิ่งอยากไปใหญ่เลยอะ ไปด้วยเอาไป
กูไม่ไปหรอก
พ่อหนูเรียนมานะ
ไปไป
ทำไมอะ
มึงเก่งกว่าลูกกูไปได้ไง
แกไม่อยากให้ไปไง
มึงไปก็ชนะลูกกูเลย
อ่าเอาได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกไปไหนข้าเดินไปนั่นแกถึงไหนข้าถึงนั่นนะ
ไอ้คม มึงพูดอย่างนี้ไปกู
อยากไปด้วย
ไม่เอาไปแล้วพ่อหนูสู้มันไม่ได้อ่ะไม่ได้เมียไม่ได้เมืองแล้วพ่อ
นะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อจัดการให้
ไม่เอา พ่อยังไม่เอา
รอตรงนี้ลูก
ไม่เอามันไปพ่อ
เออพ่อเดี๋ยวพ่อจัดการให้
อีพ่อ
ไอ้คม นี่ลูกน้องเหรอ
นะ น้องน้อง
มึงพูดอย่างนี้มาไปกูเนี่ย
ก็ไปอยากไปด้วยอ่ะอ้าว
อ่ะก็ได้ กูให้มึงไปด้วยก็ได้ แต่มึงต้องสัญญานะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไปนะมึงต้องแกล้งแพ้นะ
เอ้า ไปทำไมเราไปแพ้นอนอยู่วัดไม่ดีกว่าเหรอ
กูไม่ได้ให้มึงแพ้อย่างเดียว กูให้มึงน่ะ หมื่นหนึ่ง
พ่อจ้างหนู หมื่นหนึ่งเลยเหรออ้าวโอ้โหแม่จะว่าอยู่วัดเฉยๆจะหาที่ไหนได้ค่าหมื่นหนึ่งอ่ะโอ้โห ดู หมื่นหนึ่งเนี่ย มีกี่พัน
ไอ้กุ้ง
อ่ะ
ไอ้กุ้ง
อ่ะ
ไอ้กุ้งไม่รู้
อ่ะ
ว่าหมื่นหนึ่งมีกี่พัน
อ่ะ อ่ะ
นึกออกไหมร้อย
โอ้ปากเหม็นให้แกนะ
ไอ้ออม
อ่ะ
หมื่นหนึ่งมีกี่พันเหรอ
ครับ
หมื่นหนึ่งก็มีเก้าพันสิบว่ะ
โอ้ยหมื่นหนึ่งไม่แต่เก้าพันโอ้ อ้าวแล้วอีกพันหนึ่งเก็บไว้เผาพ่อแกไง พ่อกูไม่ยังไม่ได้เผาอะพ่อ
โอ้ตายไปไก็บ้าไปได้ อ๋อ สิบพันก็สิบพัน
อ่า
แต่มึงต้องสัญญานะ ไปในเมืองห้ามรู้จักกับกูเลยนะไอ้กุ้งเลย
แกล้งทำเป็นไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกัน
เขาจะได้ไม่รู้เนี่ยว่าเราเนี่ยเตรียมกันมา
ห้ามเด็ดขาด
นี่มึงไม่ใครเนี่ย อ้าวไม่ใคร
กูไปเลยกูรู้กูไป
ออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าพูดเลยไปเลย
กูกูไปกูไปกูไปกูบอกกูบอก
เฮ้ยกูไม่เคยรู้จักคนตัดผมทรงบ๊อบเท
กูรู้กูรู้กูไป
แม่งเทไปข้างหลังหมดเลย
กูรู้กู
แล้วกูไหน
รู้กูรู้กู
กูไม่รู้จัก ไปเลยออกไปจากวัดกูนี่มันวัดของกูโรงเรียนของกู
กบเป็นไรอ่ะ
อะไร
โอ้ยกบเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้กบเป็นไรอ่ะ
นี่มานี่ดิมานี่ดิ
ไอ้กบมึงเป็นไรอ่ะ
นี่ นี่
มึงเป็นไร
กูซ้อม ซ้อมซ้อม
พร้อมเลย
ซ้อมไม่เฉยไงซ้อมไม่รู้จักกันไง
เราไม่รู้จักกัน
ซ้อมไม่รู้จัก
เอาตอนนี้เลยไง
เออมึงไปมึงก็ไปเลยนี่มันโรงเรียนของกู
ไอ้โกมาแล้วลูก
ไป
กบมึงเป็นไรอ่ะ
ซ้อมซ้อม
ที่นี่ที่ไหน
โรงเรียนของกู
มึงเป็นไรนะ
เออ เฮ้ย ไปเรื่องแล้วเดี๋ยวเข้าไปในเมืองแล้วได้ตั้งหมื่นนึงเลยนะแกล้งแพ้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็แกล้งรับปากคุณพลลินจะกุไปอย่างนั้นเองจริงๆแล้วเราไปดูหน้าหญิงจันทาอะไรว่าสวยถูกใจหรือเปล่าถ้าเกิดว่าสวยถูกใจนะก็จะสู้ชนะไอ้กุ้งมันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจเราก็จะแกล้งแพ้แล้วเอาเงินหมื่นนึงไปเลือกผู้หญิงได้ตามใจชอบเลย ยังมีเงินเหลือไว้ฉีดยาได้อีก เดี๋ยวก่อนจะไปนอนสักหน่อยดีกว่านอนนะนอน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 
นอน
นอนสักนิดนึง นอนดินอนเออ
เออ
สะดุ้งตื่นลืมตาเอ้ยลืมตาไม่ช้าใหญ่มุ่งหน้าไปในเมือง ประลองฝีมือ แล้ว
และแล้วหลังจากที่เจ้ากรมนัดแนะ กับลุงนินชกุกนะครับก็ตามเข้าไปภายในเมือง เช็คเซ็ตช่องกูด้วยเปิดเช็คเซ็ตด้วย ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่บอกให้นะครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับแรงริษยา